นี่มาห้อง ข้าวก็มาห้องกันเด้
เฮ็ดกินเองจ้า เพิ่นอยากก้อยมักหอยพี่น้อง
โอ้ยอาชะชองหน่วยนะใช่
ก้อยก้อยหอยอันนี้เลยพี่น้อง
หอย
คนไทยเขาเอิ้นหอยหยัง มันเฮาหอยเรือ
ใส่น้ำเกลือ เออ ทำข้าวคั่วก็หนึ่งสิ หอดตัวใหม่หอดบ่ได้ ใส่น้ำหนึ่ง เอ้ย เจ็บจ้ะ ใส่มะนาวนิดหน่อย ใส่เกลือเลย
จาง เพิ่งก็ฮู้ว่าจาง
ไม่ใช่เกลือ
ใส่น้ำปลาก็พอยังแปลกเกลือ ใส่ ปลาแดกน้ำปลาก็พอยังสิน้ำเกลือ
ใช่แล้วหน่อยหนึ่ง
สวัสดียามเช้าจ้า นะคะ อีตาสร้างบ่ปล่อยมื้อเช้าน่ะ แล้วมึง
มึงแจ้งหรือบ่อย บ่อย
ถ้ามึงไปปล่อยนะมึงกันมึงไปปล่อยงัวในคอกไปย่างไปปล่อยโลดบ่ต้องท่าเขาเนี่ยดอก มื้อเช้านี่บ่ได้ ไปปล่อยพี่น้องให้ไปสร้างปล่อย ถ้าไปปล่อยในคอกย่างไปปล่อยโลดบ่ต้องท่ามื้อเช้านี้ พระเจ้าก็นั่งนะเอาอาหารให้กินแล้ว ยามเช้าก็สิเอาอาหารไปให้มันเนาะ เช้าแลง ลูกสาว
หายา ฮะ
แม่นายแหงมาก
มาขึ้นมาแล้ว
ผัดกะเพราแต่วานนี่แหละพี่น้อง หุงข้าวเพื่อได้วันเนี่ย บะหมี่ก็บ่กินเนาะ คุณแม่ก้อยหอย เออคนไทยเขาเอิ้นหอยทากเนาะ หอยทาก ไหนเหรอ
เออ บ้า <coughs> ลูกพลอมากินข้าว สบายดีกินข้าวเด้อ
เป็นอะไรเนี่ย
มามามากินข้าวหำ
น้ำมันลง
ยินเสียงหมู
น้ำมันเนี่ย
โอ้หน้าขาวจะ
มากินข้าวมาพี่มาพี่มา
เสียงหมูหอน
เอา ชนไง
หมู
กินข้าวอุ้นเยอะอ่ะนะ
หมู
อีตูน
เป็นแหละ โอ้ย โอ้ย ไปใส่
ชอบ
เพิ่นเห็นหมูคืออยู่เฮือนเขาใหญ่นี่ ตกเด้อ
มาเด้มาเด้มาเด้
มาเอามาเร็วๆลูกอุจิกัดขาเร็วๆเร็วๆ
เฮ้ยว่าไม่อยู่หันบ่ คุณ
ไปกินเหี่ย
มาเร็วมาเร็ว ไปแล้ว
แม่ใหญ่มาเอาคู่อันข้าวคู่นำเพิ่นว่าไปเอานำแม่ใหญ่เด้อเพิ่นว่า
มาเร็ว มา มาหันเลยเจียบเจียบไม่แล้วมันบ่ติดแล้วเอาให้แล้วกันแต่ตัวนั้น ก็ย่อหำแล้วปูหันมันง่าย มันที่สิบมันที่สิบสี่แล้ว
สิไปอีกบ่
อืม
สิบอกเพิ่นอยู่
นี่ บ้านนี้เลย
อืม
น้องแหลมนี่
อืมสิบอกเพิ่นอยู่
ที่คืนหามือ หาคนยากแล้วหาก้อนกันกับ จ้ามันได้เบอร์บอกฉัน โทรไปบอก
ได้ทั้งเบอร์ข่อยนี่ให้ถ่าย
อืมนั่นแล้ว แต่ว่ามันได้เบอร์
โดย
อืม
อยู่ซื่อๆนี่ลูก
คืออะไรนะ บอก พ่อแม่เรื่องนั่นนี่บอก
แม่มันคนบ้านหัวขยอง
เออ
พอมากับจีถัดนั่นเอง
เอา ไปลงไป
เอาไปบวชดิแม่
ฮะ
เอาไปบวช
ไปพ่อมันนะ
อืม
อืม อันนั้นจะแม่เหรอ
แม่อยู่กรุงเทพ
อืม
เอาคนไปบวช บวชอยู่อำนาจเจริญ
เดิมละ
ห้วย ตั้งแต่ตกกาบได้แม่
เป็นบทบทซิกบอก
จักได้มันสิหมอยแล้วฟังเพลง
บวชอยู่ไทยบ่
แม่น
บวชอยู่อำนาจเจริญ
อืม
คนนี่แหละเนาะ บ้านใกล้ๆกัน
อันนั่นเด้บวชอยู่วัดอัน
แม่นอัน
ตาดเข่งนั่นเด้แม่
แม่นอัน
มีที่เอาไปบวชนั่น
อืมอันนั้นบอก
เออ
อืม ว่าไปเขาไม่ง่ายไปหรอกฮะเลย
อืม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 นั่นแหละ
อืม มันน่า
อืมอืมอืม
แล้วไปมึงนะพ่อไม่เลี้ยง ไปปฏิบัติวัดป่า คือชวน มันว่ามันง่ายหรอ จะไปบ่ ไม่รู้มันสิไปจอบลูกแต่ว่ามันบ่อนจับบ่อนเขาขังเลย
โดยโดยโดย
บ้านนี้เมื่อ มาแต่พุ่นละสิไปหาลูกอยู่วัด ลำนาด ไม่ไงหรอบ่บ่ บ่ไปดอก บ่ไปเลยอยากทำข่าว ไปแต่ทำทำเนาะ เออก็ว่าเออเออเอาเออ ขนมนะฮะ
ไป อยากไปห้องห้องกี่จีอีกนั่น สร้างปินไหล ไม่อยากมันกัดสิ อุอุแต่ไม่อยากมันกัดบ่
อ้าวของคนได้อันนั้นดิ ก็ตั้งแต่ <coughs> เมื่อในข่าวพรรษาอันหายเพิ่นนะ
อืม
เก่งๆอยู่ประจำเพิ่น พื้นได้เด่น อืมเอาเอาขี้แบ้ให้เพิ่นน่ะ
อัน เพิ่นบอกข่อยเพิ่นว่ามึงไปเอาน้ำ น้ำแม่เลยเด้อเพิ่นว่า เรือกูบ่เฮือนเราอยู่เพิ่นบ่ โตบ่จักกูเฮือนเจอำมาลาเออเขาคงจักแหล้วคันโตนั่นข่อยว่าเออ
คะแนนนางจักมันบอก
ของข่อยรู้จักมันเป็นเฮือนบ้านใหญ่นี่เด้แม่
เออ
แต่พวกนั้นเขารู้จักอยู่บ้านตอนนั้นน่ะ
ออกมาอยู่พี่แต่ ปีนึงแล้วนะมาอยู่น้ำเด็กน้อยมือนี้ค่อยนะแต่กี้ก็อยู่บ้านอยู่แล้วละแซงขายของ
ไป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  บ่ได้ดอกพาไปเบิ่งดีแหละมามาให้ใส่เกลือ
ไปเบิ้งอยากไปเบิ้งหมูบ่
อืม
โอ้ยพาไป เขาคือเอามึกบ่เคยเห็นหมูบ่
เคยเห็นอันลุงเกลือลุงจีชันเพิ่นเกลือนั่นไปนำเขานั่นลูกเขาน่ะย่านเพิ่นสิย่านอิหยังเพิ่น
อืม เอา นี่เลี้ยวบ่ฮัม โอ้ยเจ้ามันเขาก็ออกมามุงด้วย เขาอยู่บ้านเขาก็ลูกเคยเขาก็ออกมาเกลือ
ใช่ปั๊บปั๊บปั๊บอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปบ่ไหว
ไปไปช่องเบิ้ง นี่จะมาครัวขาวนะชู พันแดงคือบ่มี
วันก็หลายหลาย
ตายเดี๋ยวนี้ลีโลนะ
ว่าสิกลางหมก
ปะยามพูนโอ้โห ไปส่งบ่อย
ไปชงปลาไปมาเลย
จงไป
เปล่า ครับ
จงไป
เอาไว้
นี่ก็อีวัดได้ไป
โอเค
หาของเลย
ไปก่อน เนี่ย บอลไปก่อน
เจ้าเขากลับ
ขวดนี้วะ
นี่ไหนหนึ่ง
เขาว่าจะไปขวดนี้
นี่ไหนนี่นี่เจ้าเนาะ
คือบ่แม่น
มีแต่ว่าอยู่นี่เราจะขามไปไทย
เขาไปแต่นี่นี่บ่ เห็นแล้วว่าว่าอะไรอีกอย่าง
เสียง มา ลงเด้อลงเด้อ
เนี่ยว่าเอาให้มาทำ อืมเก่าก่อน ให้เรียนอยู่เตียงไปฮะ
มันก้อยบ่แม่ไม่เลย
ก็น้อยใหญ่นะ เดี๋ยวไปกินเมื่อกันจะก้อยเอาน้อยๆดิ้น
มันอันไว้คือมันจะ
จะกินก็ก้อยเลย ก้อยเอาลงอ่อนต่อ คิดถึงเนาะ เด้อเข้ามา แล้วไปยัง นั่งนั่งพู นี่อะไร ทำไปทางไหน ทางคนง่ายมาเอาแล้ว มางามครับตัวเราเมื่อก่อน งามเลยเราเดียวแต่เราว่างามงามเลย เป็นมาใส่กันไปเอาอีกแน่วะ งามเนาะไปเอา ไปส่งข้าว โอ้ น่าเลย ใจหนังเลยเป๊ะมันทุกคนมีกันได้ เพื่อนพอดีเมื่อนอนบ้านบ่
ใหญ่นะ
ว่าว่าหันว่า เรียกกับเมื่อเรียกกับเมื่อ เขาไปคอยเมื่อเพื่อน
เออสลากระโทษมากกับอย่างเมื่อ
อันกายไม่รู้คุยยาจังง่ายก็ เป็นยังมาเขาบ่เห็นไงวะ เขาไปเมื่อกันยังเมื่อบ่ตื้อเมื่อเขาตื้อเขาออกมาบ่
แทนที่เมื่อบัดปิดไว้ได้โทรศัพท์ก็ได้
อืม จะไปได้บ่ได้ถือได้
แม่
เจ้าคือบ่ถือ เมื่อซื้อทองเครื่องบ่เฒ่าโอ้
บอกให้ถือไปแล้วก็บ่ถือ เวลาโทรหา
เขาจะโซ่จะว่าอย่างนี้นะ คอยก็บ่มีคือกัน บ่เคยซื้อโทรศัพท์ แล้วจะเคยจะคือผัดบ่ซื้อ ไปไปโซ่มาอย่างนั้นก็ยาก <coughs>
มาเขาโซไฟ
ไป
โซไฟ แล้วยันเปลือง แล้วยันเปลือง
บ่แล้วกำบ่มักแน่เขาก็เสื้อซื้อเสื้อบ่ซื้อเราบ่ได้เล่นโทรศัพท์ปานใดละ บ่ไปนี่นะบ่ถือ แต่ว่าเว้ากับเพิ่น อันพวกนี้มีแต่บ่เคยถือโทรศัพท์ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดนำโทรศัพท์เกิดมา เขาเขาโทรมาก็เมื่อดังแล้วก็ย่ารับก็บ่เห็น พี่นางก็บ่เคยถือ บาดนี้ บาดเทื่อเขาไปส่งเป็นงานเป็นหยังก็ เจ้าละบ่ถือว่ะ ฉันไปเรียนบ่ไป บ่แล้วเขาลงมือเขาที่มาลาดเอาบ่วะ
บ่ถือก็ถือเบอร์นั้นไว้ยามอยากมาแล้วก็ให้คอให้เขาโทรหายเท่านั้นนะโทรศัพท์โทรให้ข่อยแม่แบบสิ แล้วเขาโทรหา
เพิ่นไปแต่หึงแบบไรเนาะ หาว่าขั้นอาจารย์ที่ถามมาพร้อมอาจารย์ค่ะว่า อาจารย์พยานว่าสิมา แล้วก็คำเพิ่มบ่ไปข้างมา กูยังบ่โทรให้อยู่ถามบ่ได้มีคืนเด้อ
ทำงาน
มันโทรยากเพิ่นเอาไปอยู่ อืม เพราะว่าเขาต้องดูมันสามตัวนั้นมันโทรยากมันบ่มีคืนคันเสาหันนั่น แต่ว่าเพิ่นบ่เคยโทรบ่ได้โทรบ่ได้ได้เด้อเขาคันลง แม่เพิ่นไปกับแม่ไทยบ่ แม่ไทยอะ <coughs> เราเรียมานอนเป็นหมู่เลย ของเราก็มีครอบครัวแล้วไปแล้วก็ไปไปเยี่ยมไปได้ประเทศช่าง มันจะแม่ไทยจะเป็นครู มาไกลวันชินเรามานอนตัวเลยกลางคืน มันจะไปร่วมถามไปก็แม่ไทยอีก
พี่น้องจ๋ามันลาปาจากกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ ตะเวนขึ้นสูง ก็ไปหาส่องเบิ่งผักเบิ่งผึก ลมเย็นเย็น